สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านะคะ วันนี้นะคะพบกับยิปซีส่องทะลุฟ้าเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ทิตารีเทวีโชคค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องมุกสวัสดีค่ะแฟนรายการส่องทะลุฟ้าทุกท่านค่ะ
ค่ะเชื่อว่า อ่า เอฟ ซี นะคะก็คงคิดถึงท่านอาจารย์นะคะยิปซีของเราเนี่ยก็จะหมุนนะคะนี่เป็นประจำเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะมาที่ราชาราศีกรกฎนั่นเองนะคะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะคะถึงสิบหกสิงหาคมค่ะจริงๆเนี่ยเรามีเกร็ดความรู้นะคะมาให้กับชาวราศีกรกฎนะคะว่าช่วงอ่าช่วงของของปีอ่าสองพันยี่สิบสองเนี่ยว่าคุณควรจะทำอาชีพอะไรที่ดีกับคุณนะคะชาวราศีกรกฎนะคะควรทำเกี่ยวกับเด็กนะคะทารกของที่เกี่ยวกับเด็กทารกหรืออะไรที่เกี่ยวกับเด็กนั่นเองนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ร้านเสริมสวยเกี่ยวกับพวกของสวยของงามอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นเป็นอาชีพที่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นให้กับชาวราศีกรกฎกันเลยนะคะกับ
อืม ค่ะ ค่ะ
การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภค่ะ
ค่ะ อาจารย์ทิตรีได้เสี่ยงทายไพ่นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ
ค่ะ กรกฎ
ในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภนะคะ
โชคลาภ
ออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาดูด้านการเงินกันเลยค่ะโทษค่ะ
ค่ะ
ด้านการงานค่ะ
การ
บอกว่าได้ไพ่ King of Wands อีกแล้วนะคะ ไม้เท้าเนี่ย
ค่ะ
ก็บ่งบอกถึงเรื่องของงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ King ก็คือกษัตริย์นะคะ หรือผู้สูงอายุ
อืม
นะคะ หรือหัวหน้างานนะคะ หรือบอสของเราที่เป็นใหญ่ในที่ทำงานนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าการงานของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยนะคะ
กุมภา
คุณมีโอกาสนะคะ ได้เริ่มต้นงานใหม่หรือผู้ใหญ่เจ้านายบอสของคุณนะคะ
ช่วยเหลือ
มอบหมายหน้าที่การงานใหม่ให้คุณพร้อมทั้งคอยดูแลและช่วยเหลือคุณอยู่เบื้องหลังด้วยนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์นี้ขอให้ชาวราศีกรกฎนะคะ อิงผู้ใหญ่เข้าไว้
ค่ะ
พึ่งผู้ใหญ่เข้าไว้ ใกล้ชิดผู้ใหญ่เข้าไว้นะคะ งานการของคุณจะมีโอกาสก้าวหน้าด้วยงานที่ผู้ใหญ่มอบหมายให้นะคะ
ค่ะ
หรืองานเดิมก็ตาม ก็ขอให้คุณนะคะ อย่าลืมนะคะ อิงผู้ใหญ่เข้าไว้ค่ะ อาจารย์ทิตารีฟันธงเลยค่ะ ผู้ใหญ่จะช่วยคุณให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ
ให้ อ่า การงาน ค่ะ
ต่อไปมาดูเรื่องของการเงินกันนะคะ The Magician ค่ะ ไพ่นี้เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ มีดาบมีถ้วยมีเหรียญด้วยนะคะ
อืม
บอกว่าการเงินของคุณในช่วงนี้นะคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ
อืม ค่ะ
ไม่ว่างานนั้นจะหนักงานนั้นจะเบางานนั้นจะสบายงานนั้นจะ มีอุปสรรคหรืออะไรก็ตาม คุณต้องได้รับชัยชนะและมีรายได้เข้ามาหลายช่องทางจากงานที่คุณทำขออย่างเดียวค่ะอย่าเลือกงาน
อืม อืม
นะคะงานนั้นจะนำเงินนำรายได้มาให้คุณนะคะ ค่ะต่อไปค่ะ
ค่ะ ในเรื่องของความรักค่ะ
ความรักแหมอาจารย์ทิตรีบอกว่าเสี่ยงไพ่มานะคะ
ว้าว
ได้ไพ่หัวใจมีสามดาบเลยนะคะก็ต้องบอกว่าถึงแม้จะมีสามดาบนะคะมันบอกว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า
อืม อืม อืม
หัวใจของคุณนั้นเนี่ยมันมีจุดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่บ่งบอกถึงความไม่สมหวังนะคะหรืออาจจะมีมือที่สามหรืออาจจะมี
อืม
เค้าโครงของการแตกแยกนะคะหรือเค้าโครงของการ ผิดอกผิดใจกันก็เป็นไปได้
ค่ะ
นะฉะนั้นขอให้คุณประคับประคองนะคะ
อา
ความรักของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ให้ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปค่ะ
ในเรื่องของสุขภาพค่ะ
ในเรื่องของสุขภาพนะคะ The Judgment ค่ะเป็นนางพญาเป็นไพ่ของเอ่อเทพธิดากลางปีกนะคะพร้อมกับเป่าแตรด้วยปลุกสัญญาณชีพขึ้นมาแปลว่าคุณมีพลังค่ะสุขภาพของคุณนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวราศีกรกฎนะคะ
อืม ค่ะ
มีพลังนะคะมีพลังดีมีสุขภาพดีนะคะพร้อมที่จะ
ค่ะ
ดำเนินการอะไรต่างๆก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณ
อืม
ทุ่มเทไปพลังที่คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจไปนะคะ
ค่ะ
มันบอกว่ามันมาจากสุขภาพที่ดีของคุณเลยนะคะ
อื ม
ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปในเรื่องของ
สุดท้ายของเรื่องของโชคลาภค่ะ
โชคลาภนะคะ King of Pentacles ค่ะ
ค่ะ
King of Pentacles นะคะถือเหรียญหนึ่งเหรียญก็ต้องบอกว่าการสุขโชคลาภของคุณนั้นก็พอจะมีเข้ามาได้บ้างนะคะก็ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคนะคะ
อืม
สองตัวน้อยๆนะคะก็เสี่ยงโชคกับชายสูงอายุ
อืม
นะคะก็จะมีโอกาสถูกเลยค่ะนะคะเพราะว่าชายสูงอายุนะคะจะนำโชคนำลาภมาให้คุณค่ะ
ค่ะ
นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ
ราศีกรกฎค่ะ
ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะค่ะ
กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ ค่ะ เรานะคะก็ได้ แนวทางและของท่านอาจารย์นะคะ
ค่ะ
ได้เปิดให้กับชาวราศีกรกฎเดี๋ยวเรามาสรุปให้กับชาวราศีกรกฎกันค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ดูมานะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยนะคะ อ่าค่อนข้างที่จะมีไม่ดีก็คือในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ
ความรักค่ะ
มาสรุปกันเรื่องของการงานกันเลยนะคะ การงานเนี่ย King of Wands นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการงานของคุณนะคะ อย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกว่าให้เน้นหัวหน้าเข้าไว้นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยการงานของคุณนะคะ เจ้านายคุณจะเอ็นดู มอบงานให้ไว้ใจหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจ
ค่ะ
คุณจะได้ถึงขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยนะคะ
เลื่อนตำแหน่งค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคุณเอาตรงนี้นะคะ ไปใช้ในเรื่องของการงานได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินการเงินของคุณนะคะ The Magician นั่นเองนะคะ ก็คือคุณมันเป็นไพ่ของความสำเร็จอะความชัยชนะ
ค่ะ
ไม่ว่าคุณคิดอะไรในเรื่องของการเงินคุณค่อนข้างที่จะไปทางที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้รายได้ของคุณเนี่ยมาหลายทางแล้วนะคะ การเงินของคุณดี เราอยากให้ชาวราศีกรกฎนะคะ ตรงนี้ลุยเลย
ลุยเลย
ลุย เพราะว่างานดีเงินดีคุณต้องลุยอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะ เราก็แสดงความเสียใจให้กับชาวราศีกรกฎนะคะแต่แล้วทั้งแล้วมันอยู่ที่ตัวเรานะคะ
กรกฎด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
ไพ่เนี่ยไม่โกหกก็จริง แต่ตัวเราเองเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะเพราะว่าสามดาบเนี่ยมีเรื่องของมือที่สามได้นะคะ
ใช่ค่ะ
มีเรื่องของการกระทบจิตใจของคุณได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกรกฎเนี่ยจริงๆเนี่ย ถ้าถ้าได้บอกกันไว้นะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยเขาเป็นแม่บ้านอยู่แล้ว
ถูกค่ะ
เป็นคนเจ้าระเบียบ เป็นคนดูแลคนอยู่แล้ว บางทีคุณอาจจะ
จิตใจดี
ใช่ค่ะ คุณอาจจะไป
ค่ะ
ยุ่งกับเรื่องของลูก คุณอาจจะโฟกัสเรื่องลูก เรื่องอะไรโดยการที่ลืมในเรื่องของความรักเอาใจใส่กันหรือเปล่านะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนคิดมาก เพราะตรงนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยเราไม่ได้ confirm ว่าชีวิตคุณของคุณเนี่ยจะมีมือที่สามหรืออะไร อันเนี้ย แต่เราอยากให้ชาวราศีกรกฎเนี่ย เดินผ่านพ้นไปเป็นเป็นแนวทางดีกว่านะคะตรงนี้ว่า
ค่ะ เป็นแนวทางดีกว่าค่ะ
ว่าอาจจะเกิดการคิดมากขึ้นได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ judgment ขึ้นอีกละ
พลังดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกมีพลังการป่าวประกาศลุกขึ้นสู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยไม่ว่าคุณจะเจอสุขภาพอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณก็ยังดำเนินต่อไปได้นะคะ
ได้ค่ะ
และสุดท้ายในเรื่องของโชคลาภนะคะ
ค่ะ
ชาวราศีกรกฎนะคะ ก็ก็ขึ้นเป็นอ่า King of Pentacle เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของโชคลาภนะคะ
King of Pentacles ค่ะ
ให้คุณเนี่ย เสี่ยงกับถ้าคุณจะซื้อหวยรัฐบาล เราแนะนำคุณนะคะให้ให้ให้คุณเนี่ยซื้อกับชายสูงวัยสูงอายุ คนพิการที่เป็นผู้ชายสูงอายุกว่าคุณนะคะ
ผู้ชายค่ะ
ตรงนี้นะคะเป็นการแนวทางหรือคุณจะได้โชคลาภจาก ผู้ชายที่สูงวัย คนเป็นพ่อหรืออะไรช่วงนี้ให้คุณเข้าเข้าหาคุณจะได้โชคลาภตรงนี้เข้ามานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะปฏิทินของเรานะคะ วี ไอ พี เข้าห้องมาก็ตื่นเต้นกันน่าดูเลยนะคะ เพราะว่างวดแรกนะคะ ก็ห้องหวยของเรานะคะ ห้อง วี ไอ พี ของเรานะคะ ก็เข้าๆนะคะ ให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะ ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะคะ แอด ไอ ดี ไลน์ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อมาหาแอดมินเรา เดี๋ยวเราก็จะมีบอกไว้ ก็จะได้คุณหน้าคุณตาเห็นท่านอาจารย์เนี่ย เพราะว่าห้อง วี ไอ พี ของเราเนี่ย เราจะเปิดเข้าให้ในกลุ่มสำหรับคนที่เข้ามาในห้องของเรานั่นเองนะคะ ได้พบกับอาจารย์ทิตารีเทวีโชค แล้วก็อาจารย์บุญสุภาแน่นอน แล้วก็ฝากติดตามนะคะ
แน่นอนค่ะ
ปี หกห้า เดี๋ยวอาจารย์เขาจะมาไลฟ์สดนะคะ ลัคนา
ลัคนาค่ะ
นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็ขอให้ชาวราศีกรกฎโชคดี สวัสดีค่ะ
เช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ